ตอนที่ 7 เริ่มต้นด้วยฉากที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดภายในปราสาทไฮเดน ในหนึ่งในสมาชิกของกองทัพเมนาดได้บุกเข้ามาในห้องที่ลูน่าพักอยู่ เธอใช้เวทมนต์ควบคุมแม่เหล็กเพื่อเข้ามา และเผชิญหน้ากับเนรุที่กำลังปกป้องลูน่าอยู่ ในประกาศว่าเธอจะทำการทดสอบความเข้ากันได้ทางเวทมนต์ของลูน่า โดยใช้ยาชนิดหนึ่ง ที่หากไม่เข้ากันจะทำให้ผู้ที่กินตายได้ทันที เนรุพยายามห้ามแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก เนื่องจากความแข็งแกร่งของไนโออวดว่าเวทมนต์ของเธอแข็งแกร่งมาก สามารถหยุดกระทิงได้ แต่ด้วยความเป็นห่วงลูน่าอย่างสุดหัวใจทำให้เนรุมีแรงฮึดผลักเหล็กออกไปได้สำเร็จในที่สุด ในขณะเดียวกันนั้นเอง อลิเซียก็กำลังต่อสู้กับกองทัพแมลงของเมนาดอยู่ข้างนอกปราสาท เมนาดเห็นอลิเซียกำลังดึงหนวดของตะขาบอย่างน่ากลัวทำให้เขารู้ว่าอลิเซียไม่ธรรมดา และเป็นหนึ่งใน 13 ผู้กล้า อลิเซียรีบเข้าไปในห้อง และพบว่านายหมดสติอยู่ ส่วนเนรุกำลังกอดลูน่าอยู่ เธอสงสัยว่ารูขนาดใหญ่บนกำแพงนั้นใครเป็นคนทำ เนรุบอกว่าเธอแค่ตั้งใจจะผลักเตียงกลับไปแต่ไม่รู้ตัวว่าได้ทำลายกำแพงไปด้วย อลิเซียตระหนักได้ทันทีว่าพวกเขาต้องรีบหนี เพราะเป้าหมายของพวกเมนาดคือลูน่า ทั้ง3คนจึงตัดสินใจกระโดดลงจากปราสาท และอลิเซียก็ใช้ดาบของเธอฟันพวกแมลงที่ตามมาอย่างดุดันเพื่อเปิดทางหนี เมื่ออลิเซียและพวกหนีไปได้ นายก็กลับมาหาเมนาดเพื่อขอโทษที่ปล่อยให้อลิเซียหนีไปได้ เมนาดบอกว่าทั้งสองคนดูถูกไม่ได้ โดยเฉพาะอลิเซียที่เป็นหนึ่งใน 13 ผู้กล้า หลังจากนั้นเมนาดก็สั่งให้รวบรวมชาวบ้านทั้งหมดมาที่ลานกว้าง เขาได้กล่าวปราศัยกับชาวบ้านว่ากองทัพของพวกเขาไม่ได้มารุกราน แต่มาเพื่อปกป้องดินแดนนี้จากราชันอสูรและบรรดาผู้ทรยศ เมนาดกล่าวหาว่าอลิเซียเป็นอาชญากรและศัตรูของเผ่ามนุษย์ทั้งหมด ทำให้ชาวบ้านเชื่อคำพูดของเขา และเริ่มออกตามหาอลิเซียโดยถือคบเพลิง ในอีกด้านหนึ่ง แม่ทัพโดเรก็กำลังเดินทัพมาถึงแม่น้ำมาเรหลอ ซึ่งเป็นตัวละครที่เหมือนสัตว์อสูรก็ปรากฏตัวออกมา และใช้ความสามารถของมันทำให้น้ำในแม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งเพื่อสกัดกั้นการเดินทัพของโดเร โดเรชื่นชมหลอว่าทำได้ดีมาก แต่ก็ยังมองแผนของหลอออก ทั้งสองเข้าปะทะกัน แต่โดเรแข็งแกร่งกว่ามาก และสามารถเอาชนะหลอได้โดยง่าย โดเรใช้ดาบของเขาฟันกองทัพของหลอจนกระจัดกระจาย โดยกล่าวว่าคนอ่อนแอไม่มีสิทธิ์อยู่ในโลกนี้ โดเรบอกหลอว่าเขาต้องการทำลายตำนานผู้กล้าที่ไม่เป็นจริง ทันใดนั้นเอง เคลวาเทส หรือเคนก็ปรากฏตัวขึ้นมา เคนถามโดเรว่าได้พลังเวทมนต์มาจากที่ไหน และกล่าวว่าเขาจะจัดการกับผู้ที่ทำให้ดินแดนของเขาแปดเปื้อน โดเรใช้พลังดาบของเขา แต่เคนแทงทะลุตัวเขาก่อน โดเรไม่ยอมแพ้ และเปิดตาที่ 3 พร้อมกับใช้เวทมนต์ขั้นสูงสุดที่เรียกว่า คุกโลหิตอสูร ซึ่งแลกมากับการสละร่างกายของเขาเอง โดเรเชื่อว่าเคนจะไม่สามารถหลุดพ้นจากคุกนี้ได้ และสั่งให้กองทัพของเขามุ่งหน้าต่อไปในขณะที่ตัวเขาเองกลายเป็นดาบ และในที่สุด เคลวาเทสก็ถูกขังในกรงเวทมนต์ที่โดเรสร้างขึ้น แม้ว่าเขาจะพยายามหลบหนีอย่างสุดกำลัง แต่ก็ไม่สามารถออกจากกรงที่สร้างขึ้นจากเวทมนต์ต้องห้ามได้ทำให้ตอนจบลงด้วยความไม่แน่นอนว่าเคลวาเทสจะสามารถหลุดพ้นจากพันธนาการนี้ได้อย่างไร